เนื่องจากมีข่าวลือเกี่ยวกับลิซ่าอาจจะได้เป็นพรีเซนเตอร์มือถือยี่ห้อ VIVO ในประเทศจีน ย้ำอีกครั้งค่ะยังคงเป็นแค่ข่าวลือ ข้อมูลเกี่ยวกับมือถือยี่ห้อ VIVO ในประเทศจีนนั้น มีผู้ให้ข้อมูลบอกไว้ว่า VIVO เป็นแบรนด์สมาร์ทโฟนยอดนิยมอันดับสองในประเทศจีน ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซงจุงกีนักแสดงชายชาวเกาหลีใต้ ได้รับเงินถึง สามจุดสี่ ล้านเหรียญสหรัฐ ไม่น้อยเลยนะคะ สำหรับการเป็นพรีเซนเตอร์ vivo เอ็กซ์ เจ็ด แต่เนื่องจากปัญหาด้านการเมืองค่ะ การรับรองของเขาถูกยกเลิกโดย vivo เอง แต่เขาก็ยังได้รับเงินเต็มจำนวน แค่อยากให้ทุกคนรู้ว่า vivo เป็นแบรนด์สมาร์ทโฟนที่ใหญ่มากในประเทศจีนค่ะ ยิ่งกว่านั้นคือมันยากมากที่จะได้เป็นพรีเซนเตอร์สมาร์ทโฟนในประเทศจีน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับชาวต่างชาติค่ะ ยังคงต้องรอการประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะคะ สำหรับการเป็นพรีเซนเตอร์ของลิซ่าค่ะ
ชอบทุกคนค่ะ เลือกไม่ได้ I can't choose. I like all of them. So good.
Hey, thank you.
你究竟
Number one，三二一，三二一。OK，포즈 두 개。어,结束了。 <laughs> 다른 거。还有 number three, please. 三号啊，number one，三二一。OK，最 <laughs> 后一个，짜잔。好，one two three, three two one，三二一。